การสาธิตการทำปุ๋ยหมักเพื่อใช้ในการเกษตรที่เห็นนี้ นับเป็นการนำวัสดุเหลือใช้ที่มีอยู่ในชุมชน มาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ซึ่งนอกจากจะเป็นการลดรายจ่าย ลดต้นทุนการผลิตในภาคการเกษตรแล้ว นี่ยังเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับอาชีพเกษตรกรรมอย่างยั่งยืน ที่ผ่านมารัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ โดยเฉพาะการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ทั้งการลดต้นทุนการผลิต การเพิ่มปริมาณและคุณภาพของสินค้าเกษตรให้มากขึ้น โดยปัจจุบันมีการดำเนินการผ่านศูนย์เรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสพก.จำนวน 882 ศูนย์ทั่วประเทศ เพื่อเป็นแหล่งแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการผลิตพืช โดยมีเกษตรกรต้นแบบที่ประสบความสำเร็จเป็นเจ้าของแปลงเรียนรู้ และเป็นวิทยากรในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิต ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีเป้าหมายสำคัญ 3 ประการ คือการลดต้นทุนการผลิต การเพิ่มผลผลิตต่อไร่ และการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของพื้นที่นั้นๆ
ศูนย์เรียนรู้นี้ถึงแม้กรมส่งเสริมเกษตรจะตั้งขึ้นมาในระบบกลไกการส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ แต่การทำงานนั่นน่ะวันนี้เราใช้เกษตรกรนั่นน่ะนะเป็นตัวอย่างการเรียนรู้ โดยนักส่งเสริมเข้าไปจัดหลักสูตรเรียนรู้ กระบวนการเรียนรู้ฐานเรียนรู้ให้ แต่การทำงานนั้นน่ะเกษตรกรน่ะในพื้นที่ไม่ใช่ได้จากเฉพาะ ตัวอย่างที่แท้จริงในพื้นที่ แต่ต้องได้จากองค์ความรู้ของทุกหน่วยงาน
จากความสำเร็จที่เกิดขึ้นทำให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต่อยอดการดำเนินงานของศูนย์ โดยจะทำโครงการฝึกอบรมอาชีพให้กับเกษตรกรที่สนใจ เพื่อให้เข้ามาเรียนรู้ภายในศูนย์มากขึ้น ซึ่งนอกจากจะเป็นการเพิ่มทางเลือกในการประกอบอาชีพให้เกษตรกรแล้ว โครงการนี้ยังเป็นอีกหนึ่งมาตรการความช่วยเหลือเกษตรกรเพิ่มเติมจาก 8 มาตรการหลักที่รัฐบาลอยู่ระหว่างดำเนินการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาภัยแล้ง ปี 2558/2559 ในส่วนของหลักสูตรการฝึกอบรมเกษตรกรที่ประสบปัญหาภัยแล้งนั้นจะมีอยู่ด้วยกัน 5 กลุ่ม อย่างเศรษฐกิจพอเพียง แนวทางประชารัฐ การตลาด การรู้เท่าทันเศรษฐกิจและการเปลี่ยนแปลงของโลก การสหกรณ์ การฝึกทำบัญชีครัวเรือน การแปรรูปอาหารและถนอมอาหาร รวมไปถึงการซ่อมแซมเครื่องจักรกลเกษตร ซึ่งหลักสูตรการฝึกอบรมทั้งหมดนี้จะช่วยเสริมสร้างความรู้ในการปรับเปลี่ยนการทำเกษตร ทดแทนการปลูกข้าว ทำให้เกษตรกรสามารถดำรงชีวิตในช่วงหน้าแล้งได้ นับเป็นการวางรากฐานการพัฒนาการเกษตรในระยะยาว รวมทั้งสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนในชุมชนตามนโยบายของรัฐบาล
เอาเกษตรกรที่พร้อมมาเรียน นะครับ มาเรียนในวิชาที่เหมาะสมที่จะเรียนแล้วเรากำลังสูตร ท่านเกษตรกรก็จะได้เงินในช่วงหน้าแล้งนะฮะระหว่างที่มีได้ แต่ได้เรียนไปด้วย การเรียนเนี่ยองค์ความรู้เนี่ยมันไม่ขาดทุนหรอกเพราะมันจะติดตัวในตัวเกษตรกร ที่เกษตรกรจะไปทำการอาชีพในครอบต่อไป
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังตั้งเป้าหมายด้วยว่าในช่วงหน้าแล้งนี้จะมีเกษตรกรสนใจเรียนรู้การฝึกอาชีพ 220,500 ราย โดยหลักสูตรที่จะทำการฝึกอบรมจะเป็นหลักสูตร 90 ชั่วโมงต่อรุ่นหรือ 15 วัน รุ่นละ 50 ราย ซึ่งจะเริ่มฝึกอบรมตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนพฤษภาคม 2559 โดยใช้ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสพก 882 ศูนย์ใน 76 จังหวัด เป็นสถานที่ในการจัดฝึกอบรม